นี่ครับ <coughs> ทีมสิงคุนะครับ ประเภทขอเสียบกอ จะลงทำการแข่งขันคณะต่อไปเป็นคณะที่สี่นะครับ งานประจำปีหลวงพ่อเกษรวัดท่าพระครับ นี่ก็เก็บบรรยากาศครับ การวอร์ม ตะกร้อของทีมสิงคุให้แฟนๆตะกร้อลอดห่วงได้ชมกันนะครับ ครับ พี่ใหญ่ออฟโรดพี่เล็ก พี่ยิ้มนะครับ โอเอ บัม ผมเดินออกไปนู่นแล้วครับ ครับนี่ ครับโอ้ บรรยากาศนิดๆหน่อยๆเล็กๆน้อยๆครับ เก็บมาให้แฟนๆแล้วก็ลอดห่วงได้ชมกันนะครับ นี่ครับ นี่ครับพี่เอียงสวัสดีครับพี่เอียงสิทธิ์กระโจมทอง อ่า ครับผมพี่เล็กสวัสดีครับพี่เล็กครับ